ต้นไม่มีแต้วต้นไม่มีแต้วต้นไม่มีแต้ว ต้นไม่มีแต้วต้นไม่มีแต้วไม่มีแต้ว ต้นไม่มีแต้วต้นไม่มีแต้วไม่มีแต้วไม่ดอกแก้ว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  ลูกชายแม่เพียวเด้อนี่ดูทำหน้าค่ะดูทำหน้า ดูทำหน้าค่ะติดดินค่ะเบิ้งทำหน้าค่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ทำหน้า เอ้ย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 วันเชิดอีก เชิดอีกเต้ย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  เต้ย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  มาหาคำแพงดีกว่าสวัสดีค่ะช่องแม่เพียว ชาแนลจ้า มาหาคำแพงกันมาหยอกคำแพงกันค่ะมาหยอกคำแพงคำแพงแพงคำแพงแพงคำแพงแพงพังแพงแพง คำแพงแพงกินหญ้าแล้วอุ้ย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 เอาแล้วมาชนแม่แม่แล้วเอาเอา อย่าชนแม่ละ อีหยังละบัดนี้ละเฮ้ฮ่าฮ่าฮ่า น่ะเบิ้งมันสิซน โอ้ โอ้ยชนแม่นี่โอ้ยนะ ชนแม่เพียวค่ะชนแม่เพียวเบิ่งนี่ชนแม่เพียวค่ะ ชนแม่เพียวได้นี่ชนได้นี่เบิ่งเขาเพิ่นชนค่ะ เพิ่นชนหยอกหยอกแห้งค่ะหยอกหยอกหยอกแรงนะคะ ชนแม่เพียวแล้วจะชนแม่เพียวแล้ว เบิ่ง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  ไปละ ไปละ <laughs> เฮ็ดยัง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  ตามติดตามติดตามติดเป็นเฮ็ดยังเนาะเฮ็ดยังเนาะ อ่านเข้ากองเฟืองพ่อแล้วมามาออกมาออกมาอ่าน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  อ่าน แล่นหันหัน แพง คำแพง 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 เล่นหน้าเล่นหลังเล่นหน้าเล่นหลังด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 ดอย่าไปเล็ดผ้าอย่าไปเฮ็ดผ้าพ่อหัน โอ้ยตายรถ อีหยังเด้บัดนี้เด้ ยังเด้ เอ้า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  เอ้า เอ้า หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้ <laughs> <laughs> น้ำเต้านี่น้ำเต้านี่น้ำเต้านี่พี่เอิญนี่พี่เอิญกินข้าวเลย เอิญแน่เอิญแน่เอิญแน่ไปกินข้าวน้ำพ่อไป กินข้าวน้ำพ่อพ่อนั่งกินข้าวอยู่ ไปนั่งกินข้าวกับพ่อไป ไป ไปกินข้าวน้ำพ่อไป พี่เอิญนะพี่ไปละไปละ ไปกินข้าวน้ำพ่อไป ไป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  มากินข้าวกับพ่อละเฮ็ดหยังละหันละ ฟาซีแห่งลุตื้มหัน โอ้ย ความดื้อเนี่ย มากินข้าวน้ำพ่อมาอย่าไปขึ้นฟาซีละมานี่ละ มากินข้าวน้ำพ่อนะมา <laughs> โอ้ยนอ ความดื้อของเพิ่นนี่ค่ะพลึกอีหลีเด้ เบิ่งเพิ่นไปกินอ้อยละบ้าน เอาพอสิให้เพิ่นกินอ้อยเอา พอไทยว่า ไทยว่าไทยว่าไทยว่า ไทยว่า เอา มาใครมานะ ไทยว่า คำแพงอยู่ไสว่า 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 เพิ่นหามองนอนแล้วค่ะเพิ่นหามองนอนแล้วเพิ่นหามองนอนแล้วหามองนอนแล้ว ที่นอนเพิ่นนะคะนี่ กองฟางนุ่มๆนี่คือที่นอนเพิ่นเด้อนี่ หาแล้ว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  หาที่นอนละ หาที่นอนละหาที่นอนละเอา หาที่นอนละจะนอนละง่วงนอนละ ง่วงนอนละ คำแพงง่วงนอนละ อุ้ย อุ้ย อุ้ยง่วงนอนละง่วงนอนละ อุ้ย อะไรเด้เนาะ อะไรเด้เนาะ อะไรเนี่ยดูนะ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  ดูนะดูนะนะคำแพงคำแพงคำแพง ดูนะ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  อุ้ย อุ้ย อุ้ยกินเฟืองเป็นแล้วหันกินเฟืองหันเป็นแล้วกินเฟืองหันเว้ยกินเฟือง เว้ยกินเฟือง โอ้ยย่ำแล้วหันย่ำเฟืองแล้วหันเว้ยบ่มีหัดแค้ว เว้ยเว้ยเสียงย่ำ มันเสียงเพิ่นย่ำกับคนไม่มีแค้วค่ะนี่ <laughs> คนไม่มีแค้ว <laughs> มาชมน้องมาชมน้องไม่มีแค้วกินเฟืองค่ะ กินฟางด้วยเดี๋ยวเบิ่งมาชมน้องไม่มีแค้วนี่ น้องไม่มีแค้วก็เคี้ยวเอื้องเหมือนกันเด้อเพิ่นเด้อน้องไม่มีแค้วเลยเด้อ คำแพงอร่อยไหม แซ่บบ่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แซ่บบ่แซ่บบ่ อุ้ย อุ้ย ดีดหลังอีก อุ้ย อุ้ย ดีดหลังอีก อุ้ย แสบบอแสบบอ อุ้ย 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 บ่เสียงเพิ่นย่ำค่ะ เสียงเพิ่นย่ำค่ะ อุ้ย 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 จะนอนละ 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 ไม่ไหวละ จะนอนละ จะนอนละ ไม่ไหวละ จะนอนละ เมาละ เมาเฟืองละ เมาเฟืองละ จะนอนละ ไม่ไหวละ จะนอนละ อุ้ย อุ้ย จะนอนละ ไม่ไหวละ โอ้ย ทั้งคันทั้งอะไร สารพัดเลย โอ้ย ไปละ ดีดดง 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 ไปอีกละ ไปละ ไปละ จุ้ย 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 หยอกเพิ่น หยอกเพิ่นค่ะ หยอกเพิ่น ตุ้ย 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 ว้าย ตุ้ย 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 หยอกเพิ่น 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 ว้าย หยอกเพิ่น หยอกเพิ่นก่อน อุ้ย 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 โดดดง โดดดง โดดดงขนาดเลยค่ะ โดดดง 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 ดุย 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 แพง คำเพลง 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 อืม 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 เบิ่งดู หยอกน้องน้อยกัน หยอกน้อยกัน นั่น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  จึ้งค่ะจึ้งจึ้งจึ้ง จึ้งอยู่ค่ะจึ้งอยู่ จึ้งอยู่ค่ะ จึ้งจึ้งจึ้ง กินอะไรเนาะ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  เตะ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  เตะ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 ดูทำหน้าดูทำหน้า เฮ้ยเฮ้ยมีแค้วไหมนี่ มีแค้วไหมนี่ เอ้ยคนนี้มีแค้ว